ยว อีกหนึ่งพื้นที่ที่เฮาจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งนั่นก็คือที่จังหวัดอำนาจเจริญก็มีการ Kick off นะคะนำร่องในเฟสที่ 2 ไปแล้วเช่นกันค่ะ โดยที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้มีการจัด Kick off ขึ้นที่ศูนย์ประชุมพุทธอุทยานอำนาจเจริญพร้อมกันกับอีก 8 จังหวัดนำร่องในเฟสที่ 2 โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 และกับผู้บริหารเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ประชาชนร่วมในกิจกรรมในเทื่อนี้ ซึ่งได้มีการเชื่อมสัญญาณไปที่สถานที่จัดงานที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็อยู่ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ ทั้งของหน่วยบริการที่เป็นของรัฐ และก็เอกชนภายในจังหวัดอำนาจเจริญ เข้ามานำกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการของหน่วยบริการสาธารณสุข ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ในพื้นที่เขตจังหวัดอำนาจเจริญได้อย่างรวดเร็ว ลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของระบบบริการ รวมทั้งการกำหนดการวางรูปแบบและก็ระบบต่างๆ ในการที่จะกำกับติดตามตรวจสอบและก็สนับสนุนหน่วยบริการให้จัดบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนเข้ายืนยันตัวตนนะคะ เพื่อที่จะให้หน่วยบริการภาครัฐภาคเอกชน สามารถเชื่อมโยงประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ได้นั่นเองค่ะ
ครับปัจจุบันนะครับมีหน่วยงานให้บริการพร้อมดำเนินงานตามนโยบายดังกล่าวแล้วนะครับได้แก่โรงพยาบาลภาครัฐทั้งหมด 7 แห่งครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 81 แห่งครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ประกอบการเอกชนนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับจำนวน 114 แห่งนะครับประกอบไปด้วยคลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรมร้านยานะครับและก็คลินิกการพยาบาลและผดุงครรภ์คลินิกแพทย์แผนไทยและเทคนิคการแพทย์ครับผลการดำเนินงาน 1 เดือนที่ผ่านมานะครับพบว่ามีการจัดระบบการแพทย์ทางไกลนะครับจำนวน 4,222 เทื่อนะครับการจัดระบบการดูแลผู้ป่วยในบ้านนะครับจำนวน 1,024 เทื่อนะครับการจัดบริการส่งยานะครับที่บ้านหรือว่า Health Rider นะครับจำนวน 1,846 เทื่อนะครับและการออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัลนะครับจำนวน 455 เทื่อครับ